สูบเข้าไป สูบเข้าไปอีก เอาเข้าไปเลย เอาควันเข้าไป สูบ สูบควันมันเข้าไป เอามันเข้าไป สูบ สูบ สูบเข้าไป สูบ
พี่คะพี่คะพี่คิดว่าการสูบบุหรี่มีข้อดีไหมคะ
คิดว่ามีข้อดีค่ะ เพราะว่าจะช่วยให้โรงงานอุตสาหกรรมค่ะอยู่ได้ค่ะ แล้วก็พนักงานมีงานทำค่ะ มีโบนัสพุ่งกระฉูดค่ะ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นมาจากเงินพวกคุณนั่นแหละค่ะในการซื้อบุหรี่น้องคะน้องคะน้องคิดว่าการสูบบุหรี่มีข้อดีไหมคะ
ก็ดีนะคะ เพราะการปลูกยาสูบจะช่วยลดคาร์บอนได้มาก แล้วก็ช่วยเพิ่มรายได้ของเกษตรกรด้วยค่ะ คุณคิดว่าการสูบบุหรี่มีข้อดีไหมคะ
การสูบบุหรี่ก็มีข้อดีนะคะ เพราะว่าทำให้ป่วยเป็นมะเร็งได้ง่ายค่ะ แล้วก็แบบมีชีวิตที่สั้นลงตายเร็วค่ะทำให้ช่วยลดประชากรโลกค่ะ แล้วก็ทำให้มีทรัพยากรเหลือใช้ให้ลูกหลานด้วยค่ะ
สูบอีกสิ สูบอีกจะได้ตายไวๆเหมือนข้า
ผมเลิกบุหรี่แล้วครับ เงียบๆ นี้ การทิ้งบุหรี่วันนี้ได้ชีวิตกลับคืนมาหยุดสูบหยุดทำร้ายตัวเองและคนที่คุณรัก